สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคนค่ะ วันนี้เป็นวันแรกค่ะ ของพวกเราที่มาทะเลนะคะ อยู่ใกล้หมู่บ้านเหมือนหลายๆปีที่ผ่านมานะคะ ตั้งแต่โควิด นี้นะคะ มาเช้าเลยค่ะ วันนี้9 โมงเช้า คนยังไม่มาเยอะเลยค่ะ ทุกคนค่ะ ก่อนที่เราจะไปเล่นน้ำทะเลนะคะ ก็จะมาทาน เครื่องดื่มที่บาร์ก่อนนะคะ มาซิโน่ พ่อของเขา วานก็สั่งโคซองนะคะ นี่ โคซองกับคาปูชิโน่แล้วก็กาแฟค่ะ ที่นี่อร่อยมากๆเลย นี่แหละค่ะบรรยากาศ คนยังไม่เยอะค่ะ ทุกคนค่ะ เพราะว่าบางคนก็ยังทำงานอยู่ยังไม่หยุดคงจะเป็นเดือนหน้านะคะ ที่คน เขาจะหยุดงานเป็นช่วงซัมเมอร์ของหลายๆคนนะคะ เราไปหาที่นั่งกันค่ะทุกคน อากาศวันนี้นะคะ ตอนนี้ก็ 22 องศาค่ะทุกคนค่ะ ไม่รู้ว่าจะเล่นน้ำที่สระว่ายน้ำได้หรือเปล่า คนไม่เยอะค่ะ วันแรกค่ะทุกคนค่ะ เรายังใส่มาสคาร่าอยู่นะคะ เรายังใส่ หน้ากากปิดเหมือนเดิมค่ะ นี่ เห็นไหม ยังไม่มีคนเยอะเลยค่ะ หนาวมากเลยค่ะ ทุกคนค่ะ ถ้าเรา มายืนอยู่ตรงนี้นะคะ อากาศเย็นอยู่นะ ดู วันนี้นำภาพนะคะ มาฝากทุกคนว่าเราทำอะไร แล้วก็เป็นวันแรกของเรานะคะ ที่ได้ออกมาข้างนอกแบบนี้ เพราะว่าสถานการณ์ทางอิตาลีนะคะ ก็ดีขึ้นแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ แต่เราก็ต้องระวังในการใส่หน้ากากเหมือนเดิมค่ะ คือ save ตัวเองนะคะ ทุกคน วานกับแฟนก็ได้ฉีดวัคซีนไปแล้วนะคะ เข็มแรก เข็มที่2ก็จะเป็นวันที่9เดือนหน้าค่ะ ตอนนี้ทางอิตาลีก็เริ่มฉีดกันเยอะแล้วนะคะ ทุกคนถึงกล้าออกมาข้างนอก แบบนี้นะคะ วันนี้นำบรรยากาศค่ะ มาฝากทุกคนดีใจมากๆค่ะที่ออกข้างนอก สวัสดีค่ะ Come? Questo è fresco. <laughs> È fresca?
Sì.
E quando camminare tante, oh! Si vede le acque prima.
Fresca poco. ปะ cammina.